เวลาเพื่อนๆ ตัดแต่งกิ่งไม้ป่า ตัดท่อนไม้ เพื่อนๆใช้เครื่องมืออะไรบ้างครับ บางท่านก็อาจจะเลือกใช้แบบนี้นะครับ หรือ แบบนี้ หรือ จะเป็น แบบนี้ ซึ่งก็ใช้ได้ทั้งสามแบบนะครับ นะแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราลิกิ่งตัดกิ่งนะครับนานๆเนี่ย เมื่อยพอสมควรนะครับ นะ แล้วที่สำคัญ ถ้าเกิดท่อนไม้กิ่งไม้มันมีขนาดใหญ่ขึ้น นั่นหมายความว่าเราก็ต้องใช้แรงมากขึ้นนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกับหนุ่มเมืองน้ำดำเช่นเคยนะครับห่างหายไปนานนะครับไม่ได้อัปโหลดวิดีโอพอดีติดภารกิจหลายอย่างนะครับ อพอดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมเจอเพจเพจหนึ่งเขารีวิวสินค้าเป็นตัว เลื่อยมือนะครับที่ใช้ตัวแบตเตอรี่เป็นตัวจ่ายพลังงานนะครับผมว่าเอ๊ะมันน่าจะสะดวกดีนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อาจจะ เอาไปใช้เวลาตัดแต่งกิ่งพวกไม้ป่าหรือต้นไม้นะครับนะครับหรือตัดหรืออะไรพวกนี้นะครับพวกพวกพวกต้นไม้พวกท่อนไม้อะไรพวกนี้น่าจะสะดวกนะครับ หลังจากนั้นผมก็เลยลองสั่งมาใช้ดูนะครับ สั่งไปก็ใช้เวลาประมาณสามวันของก็มาถึงนะครับ ครับ พอได้ของมาก็ลองเอามาแชร์กับเพื่อนๆนะครับย้ำนะครับผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับ คนที่ขายเครื่องมืออุปกรณ์นะครับมันอาจจะมีอยู่หลายยี่ห้อหลายรูปแบบนะครับ แต่ตัวนี้ก็ผมคิดว่าสำหรับใครที่กำลังหาพวกอุปกรณ์ เป็นเครื่องทุ่นแรงในการตัดพวกกิ่งไม้ลิดกิ่งอะไรพวกนี้ผมว่าตัวนี้ก็อาจจะตอบโจทย์นะครับอุปกรณ์ลักษณะแบบนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีเขามีแบตให้สองก้อนนะครับ นะ หนึ่งร้อยแปดโวลต์นะครับ ห้าแอมป์นะครับแล้วก็ไอตัว ตัวบล็อกมันนะครับ นะแล้วก็ตัวใบเลื่อย นะครับ นะแบตให้สองก้อนแล้วก็ไอตัวที่ชาร์จนะครับ นะ ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ อันนี้ก็แบตผมลองดูนะลองให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ใส่แบตลักษณะแบบนี้นะฮะ ใส่แบตเข้าไปนะครับไอตัวนี้ก็คือสวิตช์ นะครับผมลองกดดูให้เพื่อนๆดูนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ หมุนแบบนี้นะครับ อ่าลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ ในมุมมองส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าเวลาเราออกไปท้องไร่ท้องนาเนี่ยนะครับนะเรื่องไฟฟ้าก็อาจจะไม่จำเป็นละนะครับเราก็ใช้ตัวที่เป็น เลื่อยมือที่เป็นแบตเตอรี่แทนนะครับอันนี้ก็จะสะดวกไปอีกหนึ่งแบบนะครับแต่ว่าอันนี้เราก็ยังไม่รู้นะว่าแบตเขาจะอึดขนาดไหนนะครับนะเดี๋ยวผมจะลองสาธิต เวลาเราไปตัดท่อนไม้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะลองตัดให้ดูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับหนุ่มน้ำดำก็ เอา อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับนะมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับที่ทำพวกสวนป่าอยู่ปลูกไม้ป่าอยู่นะครับต้องการหาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์มาช่วยเป็นเครื่องทุ่นแรงนะครับในการตัดการทอนกิ่งอะไรพวกนี้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับย้ำนะครับไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขานะครับเพียงแค่เพียงแค่ว่าเอาเอามาแชร์ให้ดูนะครับเผื่อบางคนกำลังหาเครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้อยู่ นะครับยังไงสุดท้ายก็ขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่ติดตามชมครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ